แม้มีได้เป็นดอกกุหลาบหอมก็จงยอมเป็นเพียงละดาขาวแม้มีได้เป็นจันทร์อันสกาวจงเป็นดาวดวงแจ่มรแรมตาแม้มิได้เป็นหงษธนงศัก์ก็จงรับเป็นโนรีที่หันสา แม้มิได้เป็นน้ำแม่คงคาจงเป็นทาราใสที่ไหลยเย็นแม้มิได้เป็นมหาหิมาลัยจงพอใจจอมปลวกที่แลเห็นแม้มิได้เป็นวันพระจันท์เพนก็จงเป็นวันแรมที่แจ่มจาง แม้มีได้เป็นต้นสนระหงจงเป็นพงออ้สบัดไม่ขัดขวางแม้มิได้เป็นนุษสุดสะอางจงเป็นนางที่มิใช่ไร้ความดีอันจะเป็นสิ่งใดไม่ประหลาดกำเนิดชาติดีสามตามวิถี ถือสันโดษบำเพ็ญให้เด่นดีในสิ่งที่เราเป็นเช่นนั้นเทิน